ไว้ถ่ายรูปนะพี่ยุ้ยสวัสดีค่ะลูกค้าฮะ อ่ะอันนั้นอะเอาไว้ถ่ายรูปนะคะ สวัสดีค่ะพี่โค้ด เป็นยังไงบ้างคะน้องแมวไปไหนนะไปดูจิแมวอยู่ไหนนะ แมวอยู่ไหนนะ พี่จ๋าสวัสดีนะคะพี่พี่น้องอ้อมนะคะเอาเสื้อยืดหญิงนะคะมาไลให้แม่ เสื้อยืดหญิงมาไลให้นะจ๊ะพี่ตัวนี้จะเป็นงานป้ายนกนะแม่นะน้องจะเป็นงานป้ายนกนะคุณพี่จำนวนตัวเนี่ยเซ็ตเล็ก ยี่สิบสองจุดห้า โลนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวบวกลบเลยคุณพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวบวกลบเลยนะคะพี่จ๋าอ่ะ เดี๋ยวน้องไลฟ์เลยพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่ยุ้ยเนาะตัวนี้นะแม่เสื้อยืดหญิงค่ะงานป้ายนกคุณพี่จ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะคะ มา เริ่ม พี่เอาไว้ตรงนี้ เสื้อสิ <laughs> เสื้อนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก พี่จอมเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย พี่วิแก้ราคาหน่อยนะ พี่แก้ราคาให้อ้อมนะ โอเค ใช่ แก้จากราคานั้นอะลงมาเท่านั้นนะโอเคไหม พี่ เสื้อยืดหญิงค่ะงานป้ายนก พี่มาเลย ลดราคาให้ด้วยแล้วก็ใช่พี่เจาะพี่ยุ้ย ลดราคาให้ด้วยแล้วก็ ให้โปรค่าส่งหนึ่งร้อยเออพี่จ๋านะจ๊ะอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยแม่ตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดหญิงนะคะงานป้ายนกนะแม่นะแปดสิบห้า แอล ที พี เอส นะคะคุณพี่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเลิศมากๆแม่มีเซตเดียว Earth Music and Ecology ค่ะ พี่จ๋า นะจ๊ะ โอ้ยทรมานเนาะ <laughs> ทรมานเนาะ อืม อืม มา <laughs> พอแล้วพอแล้ว มานี่หน่อยมานี่หน่อย โทษโทษปิ๊ปิ๊ หามามา <laughs> หามาม่าหน่อย พี่ดูสวยมากคุณพี่ผ้าสะอาดเฮ้ชู ปิลิ อันนี้นู้น นี่นี่นี่นู้นนู้นได้ไหม นะจ๊ะโอเคขอบคุณนะ เออเก่งมากนี่ด้วยแล้วก็นุ่นๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มาต่อคุณพี่นะคะโอ้โห งานปักเลยแม่กรุ๊ปกรุ๊ปงานปักเลยค่ะคุณพี่นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวหนูแจ้งราคาเลยแล้วกันแม่จ๋าแจ้งราคาเลยนะคะ เอช เค Work London คุณพี่ดูงานสกรีนพี่ตัวนี้เนี่ยยกก้อนนะคะน้องจะอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาทพี่ยกก้อน หกพันเก้าร้อย นะคะแต่ เซ็ตเล็กเนี่ยราคาเซ็ตละปกตินะ หนึ่งพันแปดร้อย ราคาเซ็ตละ หนึ่งพันแปดร้อย อุ้ยพี่ดูดิครอบแล้วเป็นงานปักค่ะ ราคาเซ็ตละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะพี่นะ แต่วันนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย หนูไม่ขาย พี่ดูสกรีนน้องโบนะคะ พี่น้องเป็นเสื้อยืดหญิงที่ปนแฟชั่นนะคะ อุ๊ยดิสนีย์ ดิสนีย์จ้ะคุณพี่ เป็นเสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นนะพี่นะ โอ้โห เจเนซิสค่ะ สวยมากแม่งานสกรีน พี่เอาไปเลยวันนี้พันแปดหนูไม่ขาย หนูให้โปรค่าส่งร้อยหนึ่งด้วยนะ เซตเล็กเนี่ยร้อยห้าสิบตัวบวกลบ หนูให้พี่ไปเลยเซตละแค่ พี่ทำราคาให้อ้อมแล้วเนาะ โอเค ให้ไปเลยแม่ราคาเซตละ หนึ่งพันหกร้อยบาท จ้ะทั้งหมดเลยจ้า หนึ่งพันหกร้อยบาทแม่ พอ อือแล้วสวยมากคุณพี่สีชมพู แล้วดูสีแดงตัวนี้เลิศ ตัวนี้ไดซี่โมรีไดซี่โมรีแม่โหพี่ยุ้ยสวยมากเลยว่ะ พี่น้องเป็นงานปักแบบเนี้ยปักแขนสองข้างเลยอะ เนาะพี่ยุ้ยเนาะ navy ค่ะพี่เสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นนะคะพี่เสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นนะคะโอ้โห Element นู่นไง Element แม่งานปักนู่นไงเห็นบอก อืมนั่นละ อืมเอ็กเซกปะวะเอ็กเซกจริงๆเอ็กเซกเฟมมี่จ้ะแม่เอ็กเซกเฟมมี่นะคะ เซตนี้ราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหนูให้พี่ไปเลยวันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ค่าส่งร้อยเดียวชอช้างสามสองงานปักค่ะพี่เลิศ จริงๆแล้วมันต้องมัดสายอะนะพี่วิ <laughs> จริงๆแล้วมันต้องมัดสายอะพี่ขอโทษทีนะคะว้ายมีบราด้วยแม่ตัวนี้มีบราให้ด้วยนะคะคุณพี่จ๋าเลิศเลย Beauty Coordinates Beauty Coordinates ค่ะ มีกระสอบเสื้อกัน ยู วี ไหมครับคุณพี่สินค้ายังไม่เข้าเลยอะมันเคยมีนะแต่ว่าสินค้าหมดแล้วก็ยังไม่เข้าเลยอ่ะพี่ พี่จ๋า จี ยู สวยมาก สินค้าหมดค่ะพี่จ๋านะจ๊ะหมดแล้วก็ยังไม่เข้ามาอีกเลยแม่หายากมาก หายากมากนะจ๊ะโอ้โหคลิปดีซอลคลิปดีซอลแม่น่ารักมาก น้องจะเป็นยืดหญิงปนแฟชั่นนะพี่งานป้ายนกเนี่ย โอ้หนูพูดตรงๆงานป้ายนกอะพี่ส่วนใหญ่นะน้องจะติดแฟชั่นแบบแฟชั่นอะ จริงติดแฟชั่นเนอะพี่ยุ้ยเนอะ โอ้โหแล้วพี่ดูค่ะนี่ สวยมากแม่คอถ่วงนะคะคอถ่วง ถ่วงคอโอ้โหเลิศ เลิศจ้ะพี่ใครรับเซตนี้ชอช้างสามสองนะคะปกติเซตละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหนูให้พี่ไปเลยวันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทพอพี่และโปรค่าส่งนะคะร้อยเดียว อ่ะเอฟมาเลยพี่รีบอกอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยแม่ F ได้เลยนะคะชอช้างสามสองคุณพี่ทุกรหัสที่น้องรีวิวไปเนี่ยพี่ F ย้อนหลังมาได้นะคะหนูก็ให้โปรค่าส่งหนึ่งร้อยนะพี่เพราะว่าโปรค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยสิ้นสุดพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ เอช เค Work London อุ้ยน่ารักมากมินิมอลแม่นะคะมินิมอลเลย งานญี่ปุ่นอ่ะเขาติดติดโทนสีแบบ สี earth tone สีมินิมอลอยู่แล้วพี่นะคะติดโทนสีสุภาพ อยู่แล้วคุณพี่นะคะก็เขาเรียกว่าแบบจริงๆมันก็ใส่ได้ตลอดนะ ใส่ไปได้ตลอดเลยพี่อุ้ยตัวนี้สวยว่ะพี่ ตัวนี้สวยจังนะคะมัดเอวได้ด้วย มัดเอวได้ด้วยเอ้ยสกรีนสกรีนเลยคุณพี่นะคะเจมโบนี่สกรีนเจมโบนี่ค่ะแม่ ใครรับเซตนี้ช่อช้างสามสองนะพี่ดิโอเรียค่ะดิโอเรียแม่จ๋าเสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นนะคะโอ้โห ทรี ดี มากคุณพี่สวย ทรี ดี เลยจ้ะนะจ๊ะ ใครรับ F มานะพี่หนูให้พันหกร้อยบาทพอวันนี้จากปกติเสร็จละพันแปดพันแปดเนี่ยหนูยังไม่ได้รวมส่งให้นะแล้วพี่คิดดูหนูให้พี่พันหก ค่าส่งหนูเอาพี่ร้อยเดียวเท่ากับพี่จ่ายพันเจ็ดพี่ยังจ่ายไม่ถึงราคาเต็มที่น้องแบ่งเลยนะโอ้โหแขน สวยมากพี่ ยังจ่ายไม่ถึงราคาเต็มที่น้องแบ่งปกติเลยอะพี่นะคะ ถูกขนาดนี้พี่ F มาเถอะต้นทุนไม่แพงพี่ต้นทุนไม่แพงนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะค่าส่งหนึ่งร้อยนะคะพี่ F มาชอช้างสามสองนะพี่นะชอช้างสามสองนะ โอ้ my god แม่ จี ยู crop ค่ะ จี ยู crop ค่ะคุณพี่อุ๊ยงานปักอีกแล้ว แม่จ๋างานปักอีกแล้ว twenty one twenty one ปักแบบนี้เลยพี่หูงานปักเนี่ยมันเป็นแพงนะแม่มันเป็นงานแพงนะพี่สามารถแบบบวกราคาได้เลยค่ะงานปักอะพี่จ๋านะจ๊ะตัวทำราคาเลยแม่ นี่ แล้วผ้าน้องสะอาดค่ะป้ายนกนะคะผ้าน้องสะอาดพี่จ๋า bye bye พี่ bye bye นะคะแบรนด์นะพี่แบรนด์เสื้อนะไม่ใช่หนู bye bye นะ แบรนด์เสื้อนะคะโอ้โห รับรับพี่ดูฉลุลูกไม้พี่เนี่ยน้องจะประมาณนี้แหละแม่ ตัวนี้เป็นคอปก นี่อุ้ยแต่แบรนด์นะคอปกแต่แบรนด์นะคุณพี่ พี่ก็คัดแบรนด์เนี่ยไปขายก่อนเนาะพี่วิโนทำราคาไปเอาแบรนด์ไปทำราคาแม่นะจ๊ะ อุ๊ย Uniqlo แน่เลยตัวเนี้ยโอ้ขอโทษทีไม่ใช่ <laughs> มาร์คจาขอบ มาร์คจาขอบจ้ะแม่ขอโทษทีนะมาร์คจาขอบ สีเขียวพี่ยุ้ย สุดยอดไปเลยแม่ Urban Research พี่จ๋าสีเขียวอุ้ยไซส์สวยด้วยนะ ตัวนี้เป็นผ้าร่องค่ะพี่โคซ่าผ้าร่องนะคะพี่เซตนี้ช่อช้างสามซองนะแม่นะราคาเซตละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นพี่ เอช เค Work London ทรงนี้ใส่แล้วดูแบบ ดูเป็น วัยทำงานหน่อยนะพี่ใส่ทำงานได้อะเออใส่ทำงานได้นะคะ อุ๊ย เอ วี วี Standard เอ วี วี Standard ค่ะพี่นะคะ ตัวนี้เป็นงานสกรีนเลยจ้ะ สกรีน ตัวนี้ผ้าร่องดิโอเรียนะคะพี่ ผ้าร่องดิโอเรียค่ะพี่ และตัวนี้อุ๊ยแม่ จี ยู ผ้าร่องน่ะ จี ยู ผ้าร่องน่ะ อุ๊ย เคงกอลเหรอ เกงกอลเหรอแม่ เกงกอสปอร์ตแม่จ๋าสวยมาก ใครชอบเสื้อยืดนะพี่อะ พอดี เอ็ม เจ มันหมด พี่ก็มาเอานกไป เพราะว่านกเนี่ย ก็ได้ทั้งคอกลมแล้วก็แฟชั่นพี่นะคะ ได้ทั้งคอกลมแล้วก็แฟชั่น ซื้อหนึ่งได้สองจ้ะ ซื้อหนึ่งได้สอง ซื้อสองได้สามแม่อะ จี ยู ซื้อหนึ่งได้สามเนี่ยพี่เออตัวเนี้ยหนูพูดเลยนะคะ พี่จ๋าไปคัดแยกเอา เพราะว่าน้องมีแบรนด์มีตัวทำราคาให้พี่อยู่แล้วนะคะช็อกโกลาฟินค่ะพี่ช็อกโกลาฟินนะคะ ตัวนี้เป็นงานปักอุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะแม่ เนี่ย เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะแบรนด์นะคะพี่ ก็ตามตามรีวิวนะพี่นะ หนูอ่ะพูดตามรีวิวเลยพี่ ผ้ามาแบบไหนหนูพูดแบบนั้นนะพี่นะ ผ้ามาแบบไหนหนูพูดแบบนั้นเลย จริง ๆ พี่ แต่ว่าบางบางอ่าหัวหางกลางเราอ่ะบางทีไม่เหมือนกันแม่ พี่นัทลิขสิทธิ์ค่ะพี่ พี่นัทลิขสิทธิ์สวยมากเลย เพราะว่าตัวที่มันเป็นเป็นสกรีน เป็นแบรนด์อะไรแบบเนี้ยน้องอ้อมก็จะตีว่าน้องเป็นหัวนะคะพี่ เพราะว่ามีโอกาสทำราคาได้สูงกว่าชาวบ้านเขาเนาะพี่ยุ้ยเนาะ ซึ่งบางทีหนูไม่รู้จริง ๆ ว่าพี่ลูกค้าชอบประมาณไหนนะคะ พี่ก็ถ้าพี่ชอบเซตที่เรารีวิวเนี่ยพี่ก็ เอฟ ไปได้เลยนะคะ พี่งานกระสอบนะพี่นะมันต้องลุ้นจริง ๆ พี่จ๋ามันต้องลุ้นจริง ๆ นะคะ พี่ก็นั่นแหละค่ะ ชอบก็ เอฟ นะพี่หนูให้โปรค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะโอ้โหแล้วสวยจังตัวนี้ พี่ดูสกรีนตัวนี้ดิ มันตัวสกรีนข้างหน้าข้างหลังวะพี่ยุ้ยแต่สวยมากเลยอ่ะพี่ดู อันนี้ไม่มีอะไรดูดูด้านหลังดิเหมือนชาแนลเลย <laughs> เหมือนชาแนลเลยพี่ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นนะพี่ปนแฟชั่นนะคะ มีหัวหางกลางพี่ต้องไปคัดแยกเอานะจ๊ะพี่ต้องไปคัดแยกเอา ตัวนี้นะคะเป็นโปโปราโปโปลาแม่โปโปลาอุ้ยพี่ยุ้ยตัวนี้สวย เป็นผ้าร่อง two-tone นะคะพี่ Season Reason จ้ะป๊าดพี่ยุ้ยคือเลิศเลยนี่ นี่นี่พี่สวยมาก แม่ดู เนี่ยมันเป็นงานแบบแฟชั่นพี่ดูดิ สวยมากเป็นแบบปาดไหล่นะคะ เป็นงานปักด้วยคุณพี่ เป็นปักด้วย อุ้ยพี่ดูตัวนี้ แขนเพชรเนี่ย ดูดิ สายเป็นเพชรแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ยเป็นแบบปาดขึ้นอย่างนี้นะคะพี่จ๋า ตัวนี้นะพี่รหัสน้องคือชอช้างสามสอง ปกติเซตละหนึ่งพันแปดร้อยบาท หนูให้พี่ไปเลยเซตละหนึ่งพันหกร้อยบาทพอค่ะพี่นะคะ และให้โปรค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นโลลิฟาร์มแม่โอ้โหตัวนี้ผ้าดีมาก เป็นแบบใส่ทำงานได้เลยคุณพี่ ใส่ทำงานได้เลยจ้ะนะจ๊ะแอนอิดคุณพี่จ๋าอุ้ยมาเวล พี่ยุ้ยมาเวลลิขสิทธิ์ค่ะพี่นี่มาเวลทั้งตัว มาเวลทั้งตัวเลยจ้ะพี่จ๋าใครรับ เอฟ มาเด้อชูระรัวแม่ชูระรัวนะคะ และตัวนี้เป็น Simplicity สุดยอดไปเลย Simplicity โอ้โห แม่ดู เนี่ย นกเขาจะติดแบบความแฟชั่นประมาณนี้แหละ พี่จ๋า ติดความแฟชั่นประมาณนี้นะคะ Uniqlo แต่เรื่องแบรนด์เนี่ย หนูมีให้พี่อะลุ้นแน่นอนพี่จ๋า มีให้พี่ลุ้น มีพี่ไปทำราคาแน่นอนนะคะพี่ โอ้โห พี่เอาไป clean ก่อนก็ได้นะ ดูคลาสสิ เพราะว่าบางตัวแบบมันก็ต้อง clean อะเนาะพี่ยุ้ยเนาะ บางตัวมันก็ยับบ้างอะไรบ้างนะพี่ก็ clean ก่อน หรือไม่ก็บางตัวเนี่ยมันจะมีแบบเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นนะคะพี่ ก็ clean ได้เลย ตัวนี้เนี่ย ถ้าสั่งรีดจะอยู่ที่ตัวละสองบาทละกันพี่อะหนูลดให้นะคะ ตัวละสองบาทพี่จ๋า เฮ้ย เอ้าตกใจเบิดเลยแม่ พี่ดูค่ะ งานสกรีนนะคะ และตัวนี้ โอ้โห พี่ยุ้ย ตัวนี้น่ารัก เป็น crop ไหมแม่ น่ารักมาก เป็นแบบสไตล์ลูกคุณนะคะพี่ และตัวนี้ค่ะเป็นจีเนียล จีเนียลเลยจ้ะ มีทั้งทรงธรรมดา มีทั้งคอกลม แล้วก็มีทั้งแฟชั่นแม่ อุ้ยตัวนี้ปักเพชรหรอ เป็นเป็นแบบรีดเพชรนะพี่ เดซี่สวยมากแม่ อันนี้เราก็เรียกเป็นแบบแฟชั่นได้นะแม่ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นผ้าร่องนะคะ แบรนด์เดซี่ พวกแบรนด์เดซี่เนี่ย แบรนด์ชีอินอะไรพวกเนี้ย น้องก็จะเป็นแนวแบบว่าแฟชั่นนะคะคุณพี่ เป็นแนวแบบแฟชั่นเลย นี่ พี่ดูสวยมาก ใครชอบก็ F ไปได้เลยนะจ๊ะคุณพี่ Just Collection Just Collection เนี่ยพี่ดูความ แล้วดีไซน์เขาอะหนูว่ามันเลิศนะพี่ หนูว่ามันเลิศนะ เนี่ยความดีไซน์ของเขาอะมันมันดู มันดูเก๋ดีอะพี่นะคะ แล้ว cutting การตัดเย็บเขาเนี่ยเป๊ะเลย เป๊ะเวอร์ เป๊ะปังอลังการนะคะพี่ อุ๊ยพี่อุ้ยตัวนี้ fairy ว่ะแม่ fairy อะเนี่ยส่วนแบบนี้ส่วนมากจะไปอยู่ในเสื้อเสื้อใส่เดี่ยวเนาะพี่เนาะ สวยมากแม่ มันหนูเคยไลฟ์อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แหละ ของรหัสอะไรไม่รู้ สวยมาก ใส่เดี่ยวอะนะ แต่ว่าหมดพี่ขอโทษทีฮิใส่เดี่ยวหมดนะจ๊ะ Earth Music and Ecology อุ้ยพี่อุ้ย Natural นะคะ Natural เลยแม่พาพาราพราขอปกขอโทษที คอปกพี่จ๋านี่คอกลมสกรีนค่ะ พี่มันมีหัวห่างกลาง พี่ไปคัดแยกเอาเดอร์โอเคบอกนี่ไซส์ สาม แอล พี่ไซส์ สาม แอล ไปเลยนะจ๊ะ พี่ใครจะสั่งงานไหนรีบเลยนะคะ พรุ่งนี้โปรค่าส่งหนึ่งร้อยวันสุดท้ายนะพี่ โปรค่าส่งหนึ่งร้อยวันสุดท้ายนะคะ โอ้โหจำนวนตัวมันมันเยอะจังวะพี่ยุ้ยร้อยห้าสิบตัวบวกลบอะพี่ เซ็ตเล็กอะยี่สิบสองจุดห้าโลอะ
ไม่ทัน
<laughs> ยี่สิบสองจุดห้าโลอะพี่บีมฮาร์ดค่ะ จริงๆ เอช แอนด์ เอ็ม เหรอปาร์ตคุณจุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะผ้าร่องนะคะพี่ร้อยห้าสิบตัวบวกลบแม่ พี่คิดดูนะ พี่ไปคัดพี่ยุ้ยต้นทุนไม่แพงเนอะตัวเนี้ยพันหก อุ้ยต้นทุนนิดนิดสิบนิดนิดพี่สิบนิดนิด นะคะ ตัวนี้ฟรีปาร์ค ฟรีปาร์คเลยแม่ อุ้ยตัวนี้สวยจังแฟชั่น อันนี้เรียกว่าแฟชั่นแล้วกันพี่ เพราะว่าน้องแบบคอเป็นดอกๆแบบนี้นะพี่ คอเป็นดอกดอกๆนะคะ ตัวนี้ Bamboo Grace Bamboo Grace อุ้ยน่ารัก พี่จ๋าสายมันมัดได้ มันมีสายให้มัดนะพี่นะ อันนี้ก็เรียกว่า fairy นะคะ ทรงเขาก็จะเป็นออกแนวแบบ fairy นิดนึง Urban Research Doll Urban Research Doll นะคะคุณพี่ ส่วนตัวนี้นะคะ อุ๊ย อันนี้ก็ fairy ได้ปะหนูก็เรียกว่า fairy อยู่นะ หนูก็เรียกว่า fairy อยู่นะแม่ โอ้โห คุณพี่ดู อ่ะใครชอบเซตนี้นะพี่ชอช้างสามสอง F มาให้น้องได้เลยนะคะ อุ๊ย พี่อุ้ยทรงนี้คือฮิตมาก ทรงนี้คือฮิตมากจ้ะแม่นะคะ แฟชั่นสุด แฟชั่นสุดๆเลยคุณพี่นะคะ นี่ปาร์ตดีลักปาร์ตดีลักอะไรเนี่ย อุ้ยแบรนด์แต่ละแบรนด์เนาะพี่ยุ้ยเนาะ จริงๆแบรนด์เขาก็ดีอยู่แล้วพี่ แต่น้องนี่แหละ พูดให้มัน พูดให้มันแปลกนะคะ เจลาโต้ผิว เจลาโต้ผิวนะคะคุณพี่ อุ้ย ตัวนี้แบบเหมือน overprint เลยพี่ยุ้ยดูดิ พี่ดูเหมือน overprint เลยสวยมาก เป็นลายสกรีนทั้งตัวพี่ เป็นลายสกรีนทั้งตัวนะคะ เยฟค่ะ พี่แบรนด์นี้แบรนด์ดีมากเลยเยฟนะ พี่อ่านดีๆ ฟังดีๆนะคะ อ้อมอ่านดีอยู่ โยโย่โยโย่พี่โยโย่นี่แฟชั่น และนี่นะคะ เป็นคอกลมคุณพี่ ใครชอบเสื้อยืดตัวนี้นะพี่ F ไปได้เลยนะคะ ชอช้างสามสอง ราคาเซ็ตละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหนูไม่ขาย หนูขายเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาท และให้โปรค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ หมดแล้ว เดี๋ยวอ้อมถ่ายรูปก่อนพี่ยุ้ย พี่จ๋าเดี๋ยวน้องอ้อมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างหัวผ้าด้านหลังเนี่ยมาโชว์ให้อีกรอบนะคะคุณพี่ แล้วลดราคาแบบปึ้งมากเลยนะ แล้วแถมแม่เอ้ย ลดไม่พอให้ค่าส่งร้อยเดียวด้วยอะ ลดไม่พอให้ค่าส่งร้อยเดียวด้วย อุ้ยพี่ยุ้ย
ลูกลูกลูก
อันนี้เป็นตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนนะคะพี่ สวยมากแม่ดู อันนี้เป็นงานปักเลย เป็นแบรนด์กรุ๊ปนะคะ โอฟาโรแม่ อันนี้เป็นงานปัก crop ตัวนี้ Earth Music and Ecology ค่ะพี่ อุ้ยปังอยู่นะว่าไม่ได้แม่ ปังอยู่นะ อุ้ยแม่ดูตัวนี้นี่ จี ยู สวยมาก อันนี้งานปัก พี่จ๋างานปักเนี่ยพี่เอาไปทำราคาก่อนเลย เนี่ยพวกทรงแบบเนี้ย พี่ดูดิ สวยมากเลยนะคะพี่จ๋า เป็นแบบปีก ตัวนี้เป็นรีดเพชรเลยพี่ รีดเพชรทั้งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นสกรีนค่ะ และตัวนี้เป็น ทรี ดี ทรี ดี แบบ โอ้โห พี่ดูแสงเข้าดิ ทรี ดี แบบดอกนูนๆ พี่เห็นไหม ตัวนี้เป็น Exec Femi นะคะ และตัวนี้เป็นดิสนีย์เลยแม่ ทั้งตัวนะคะ หน้าหลังแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ใครชอบเซตนี้นะพี่ เสื้อยืดหญิงงานป้ายนกนะคะ แปดสิบห้า แอล ที พี เอส นะคะ ชอช้างสามสอง คุณพี่ F ได้เลยนะคะ ย้อนหลังได้แม่ ราคาเซตละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ให้ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวน้องอ้อมลงไลน์แล้วค่ะพี่ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เป็นพรุ่งนี้เลยเนาะพี่ยุ้ยเนาะ เอาวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า